สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
เตรียมเป๋าตังให้พร้อม หนึ่ง กุมภาพันธ์ ยี่สิบแปด ล้านสิทธิ์เดิม กดยืนยัน รับคนละครึ่งเฟสสี่ นายธนกร วังบุญคงชนะ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี กล่าวว่า พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ห่วงใยประชาชน ทุกกลุ่มทุกสาขาอาชีพ สั่งการเร่งบรรเทาผลกระทบ ค่าครองชีพของประชาชน จากสถานการณ์แพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ที่ยังคงส่งผลกระทบกับภาพรวมเศรษฐกิจไทย ซึ่งคณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติโครงการคนละครึ่งระยะที่สี่ กรอบวงเงิน สามหมื่นสี่พันแปดร้อย ล้านบาท เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจจนถึงระดับรากฐานต่อเนื่อง ให้ผู้ประกอบการรายย่อยมีรายได้จากการขายสินค้าและบริการ และเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันให้กับประชาชน จำนวนสิทธิรวม ยี่สิบเก้า ล้านสิทธิ์ โดยสนับสนุนวงเงินค่าอาหาร เครื่องดื่ม สินค้าทั่วไป และบริการ นวดสปา ทำผม ทำเล็บ และบริการขนส่งสาธารณะ ยกเว้นสลากกินแบ่ง เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ยาสูบและสินค้า หรือบริการที่กระทรวงการคลัง กำหนดจากภาครัฐ ในอัตราร้อยละ ห้าสิบ ทั้งนี้ไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ต่อคนต่อวัน และไม่เกิน หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อคน ให้กับประชาชนผู้ได้รับสิทธิที่เข้าร่วมโครงการจำนวนไม่เกิน ยี่สิบเก้า ล้านคน ล่าสุดกระทรวงการคลังได้เร่งดำเนินการให้ประชาชนสามารถใช้จ่ายโครงการคนละครึ่งเฟสสี่ได้เร็วขึ้น เริ่มวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ โดยแบ่งเป็นสองกลุ่มคือ กลุ่มหนึ่ง ประชาชนที่ได้รับสิทธิโครงการคนละครึ่งระยะที่สาม กลุ่มเดิมมีจำนวน ยี่สิบเจ็ดล้านเก้าแสนแปดหมื่นสิทธิ์กลุ่มนี้สามารถกดยืนยันสิทธิในแอปเป๋าตังได้เลย ในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา หกนาฬิกาเป็นต้นไป โดยจะต้องเริ่มใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งระยะที่สี่ ภายในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบเก้านาที หากพ้นกำหนดระยะเวลาดังกล่าวจะถูกตัดสิทธิ์ โดยสิทธิ์ที่เหลืออาจนำมาพิจารณาเปิดให้ลงทะเบียนอีกครั้ง ซึ่งหากยังประสงค์จะเข้าโครงการจะต้องลงทะเบียนเช่นเดียวกับประชาชนทั่วไปทั้งนี้หากยืนยันสิทธิและใช้สิทธิโครงการคนละครึ่งระยะที่สี่ ครั้งแรกในระยะที่กำหนดสามารถใช้สิทธิดังกล่าวได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และกลุ่มสอง ผู้ที่ยังไม่เคยเข้าร่วมโครงการเพิ่มให้อีก หนึ่ง ล้านกว่าสิทธิ์ เพื่อให้ครบ ยี่สิบเก้า ล้านสิทธิ์ โดยกลุ่มใหม่นี้สามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้ ร้อยหกสิบห้า และสามารถใช้จ่ายได้ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งสามารถลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังหรือผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวเพิ่มเติมว่าขณะนี้กระทรวงการคลังยังมีมาตรการช็อปดีมีคืน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผู้เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาสามารถนำค่าใช้จ่ายจากการซื้อสินค้าและค่าบริการที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มหรือหนังสืออีบุ๊กและสินค้าโอท็อปภายใต้เงื่อนไขที่กำหนดตามจำนวนที่จ่ายจริงแต่ไม่เกิน สามหมื่น บาทหักลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาสำหรับปีภาษี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยื่นแบบและชำระภาษีในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ใช้ได้ถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยประชาชนที่ใช้โครงการช็อปดีมีคืนก็สามารถใช้โครงการคนละครึ่งเฟสสี่ได้ด้วย ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ